นวดบำรุงกันอยู่ด้วยนะคะวันนี้วันศุกร์แล้วค่ะหลายๆคนก็อาจจะเป็นวันสุดท้ายในการทำงานนะคะเสาร์อาทิตย์ก็หยุดใช่ไหมอยากจะมาผ่อนคลายกันแบบนี้แล้วก็มาที่นี่กันได้เลยนะคะที่ร้าน Let's Relax Spa นะคะก็จะมีทรีทเมนต์ต่างๆบริการต่างๆมากมายสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือแวะไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ มาต่อกันทางด้านร้านทำผมร้านซาลอนต่างๆกันบ้างดีกว่านะคะซึ่งในส่วนของร้านทำผมที่บริเวณชั้น3เนี่ยมีหลายๆร้านเลยนะคะมีทั้งผม นะคะซึ่งเขาก็จะให้บริการเกี่ยวกับการจัดแต่งทรงผมนะคะสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะซอยผมสั้นๆนะคะอยากจะเปลี่ยนสีผมอยากจะดัดอยากจะยืดนะคะแวะมาใช้บริการกันได้เลยค่ะกับร้านซาลอนค่ะที่บริเวณชั้น3นะก็มีหลายๆร้านเลยเนาะ นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีคลินิกเสริมความงามกับ Vina Beyond Clinic นะคะที่นี่เขาก็จะมีบริการต่างๆเยอะแยะมากมายค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของบัตร Complimentary นะคะกับในส่วนของ มูลค่า 2,999 บาทให้สาวๆเนี่ยได้ลองแวะไปใช้บริการกันด้วยนะคะใครที่สนใจก็ลองแวะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Vina Beyond Clinic กันได้เลยนะคะ ถัดมานะคะทางด้านร้านทันตกรรมกันบ้างดีกว่าเนาะใครที่มีปัญหาในส่วนของเกี่ยวกับฟันนะคะอยากจะฟอกฟันจัดฟันอุดฟันถอนฟันนะคะก็มาที่นี่กันได้เลยกับร้าน Boss Dental Clinic ค่ะแล้วนอกจากนี้แล้วนะใครที่มีปัญหาทางด้านสายตามีร้านแว่นท็อปเจริญอยู่ด้วยนะคะซึ่งที่นี่เขาก็จะมี ทั้งแว่นสายตามีคอนแทคเลนส์นะคะแล้วก็ยังรวมถึงแว่นกันแดดจากหลากหลายแบรนด์เลยพร้อมกับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะซื้อ1ได้ถึง3นะคะซึ่งใครที่สนใจอยากจะได้แว่นกันอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะ แวะไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยที่แว่นท็อปเจริญบริเวณชั้น3ค่ะ ต่อมานะคะมาทางด้านเกี่ยวกับ IT กันบ้างดีกว่านะสำหรับใครที่กำลังตามหากันอยู่ไม่ว่าจะเป็น ติดฟิล์มกันรอยอยากจะติดฟิล์มกระจกอยากจะได้เคสใหม่อยากจะได้นู่นนี่นั่นที่เป็น accessory แบบนี้นะคะก็สามารถแวะมาได้เลยที่บริเวณชั้น3นะคะเพราะว่าเขาก็มีหลากหลายร้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น i3 นะคะ TIG Accessory Get Mobile Maximum นะคะมี Cyber World Movie Phone นะคะและก็ยังรวมไปถึงร้านอื่นๆอีกมากมายและตอนนี้นะคะที่ร้าน City Mobile เองนะคะเขาก็มีโปรโมชั่นกันด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้กล้องติดรถยนต์ นะคะก็โปรโมชั่นพิเศษค่ะเมื่อซื้อสินค้าวันนี้นะคะแถมฟรีกันไปเลยกับ Memory Card ค่ะแล้วก็ยังมีการรับประกันให้อีก1ปีนะคะใครที่อยากจะได้กล้องติดรถยนต์กล้องดำน้ำหรือว่ารวมไปถึงอุปกรณ์ accessory ต่างๆแบบนี้แล้วก็แวะมาที่นี่กันได้เลยกับร้าน City Mobile ค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับใครที่ใช้บริการกันอยู่นะคะกับในส่วนของ True นะคะก็จะมีในส่วน Shop True Partner ที่บริเวณชั้น 3 นะคะไม่ว่าจะเป็นการ สายข่ายแอปค่ะแฟชั่นนู่นนี่นั่นสามารถแวะไปได้เลยที่ True นะคะรวมไปถึงใครที่อยากจะติดเน็ตนะคะหรือว่านู่นนี่นั่นนะคะอยากจะได้เน็ตดีๆนะคะก็สามารถที่จะแวะไปสอบถามรายเพิ่มเติมได้เลยที่ True Partner นะคะนอกจาก True แล้วเนี่ย มีในส่วนของ Shop AIS กันด้วยนะคะพร้อมกับโปรโมชั่นตอนนี้สำหรับใครที่อยากจะได้เบอร์ใหม่ อยากจะเปิดเบอร์ใหม่กับ AIS อยู่แล้วนะคะวันนี้เนี่ยเพียงแค่เปิดเบอร์ 4G ต้อง 8 ล้านนะคะที่จะให้ทุกคนได้มาเซลฟี่กันอย่างสนุกสนานนะคะหรือว่าโปรโมชั่นที่ AIS อยู่แล้วแต่ว่าเป็นระบบ เลยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่เปลี่ยนมาเป็นระบบรายเดือนนะคะ AIS แจกฟรีค่ะ กับโทรศัพท์ Samsung J2 4G นะคะหรือว่าจะเลือกรับเป็นส่วนลด 1,000 บาท เมื่อซื้อ Oppo A37 4G 1 เครื่องนะคะในส่วนราย